สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันนะครับคู่แรกนะครับไปอยู่ศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับเบิร์นลี่นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของวัตฟอร์ดคู่นี้เตะเวลาตีสามราคาตอนนี้เบิร์นลี่ต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นของคู่นี้เบิร์นลี่เนี่ยติดลมบนนะครับชนะมาสิบเกมติดในลีกแล้วนะรวมถึงเกมในบ้านนะครับไม่แพ้ใครเลยนะในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปร่วมๆยี่สิบห้าลูกนะครับส่วนวัตฟอร์ดทีมเยือนเนี่ยฟอร์มโคตรฝืดนะครับสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งรวมถึงฟอร์มนอกบ้านเนี่ยสี่แมตช์ล่าสุดนะครับแพ้ไปสองนะนอกจากนั้นนะครับวัตฟอร์ดเนี่ยตัวเจ็บเพียบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น่าจาก rate จากภาพรวมต่างๆไม่น่าจะทานเบิร์นลี่ไหวนะครับที่ราคาครึ่งขั้วไปที่เบิร์นลี่ดีกว่าครับคู่ที่สองครับแชมเปี้ยนลีกนะครับเอซีมิลานพบสเปอร์นะครับเตะเวลาตีสามราคาตอนนี้มิลานต่อเสมอนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยก่อนเจอกันนะครับต่างฝ่ายต่างผลงานไม่ค่อยดีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าดูจากความพร้อมนัดนี้นะครับก็ต้องยกให้เอซีมิลานครับภาษีดีกว่าเนื่องจากเกมล่าสุดเพิ่งปลดล็อกกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งนะครับบวกกับขุมกำลังหายเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามต่างกับฝั่งสเปอร์ครับผู้มาเยือนแม้ผลงานน่าเสือจะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะครับแต่การที่แมตช์ล่าสุดเนี่ยแพ้มาหมดรูปเลยนะครับซ้ำยังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนให้กวนใจเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแดนกลางวันนี้คิดว่าเป็นรองคู่แข่งแน่นอนประกอบกับ rate ที่เปิดมาเนี่ยให้เสมอกันนะครับยังไงก็ปักไปที่เจ้าบ้านครับเอซีมิลานดูดีกว่าครับวันนี้คู่ที่สองไปที่เอซีมิลานนะคู่ที่สามนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่แต่เวลาตีสามราคาตอนนี้เสมอบาเยิร์นนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยบาเยิร์นนะครับเรียกโมเมนตัมกลับมาได้แล้วนะครับหลังจากชนะสามเกมรวดนะครับกดไปสิบเอ็ดลูกรวมถึงผลงานนอกบ้านสิบนัดที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะไปถึงแปดทุกรายการนะครับขณะที่เปเช่เนี่ยยังเมาหมัดแพ้สองเกมติดต่อกันทุกรายการนะครับเสียรวมๆกันห้าลูกแต่ก็เป็นการเสียท่าเกมเยือนทั้งหมดถ้าวัดเฉพาะเกมในรังปรากฏว่าสิบนัดหลังสุดนะครับชนะไปเก้าเลยนะฮะอย่างไรก็ตามครับวันนี้มาเล่นบอลยุโรปเจอกับทีมแข่งอย่างบาเยิร์นมาตรฐานย่อมสูงกว่าคู่แข่งร่วมลีกแน่นอนครับอีกทั้งวันนี้เปเช่นะครับจะขาดเอ็มบัปเป้เช่นเดียวกับเมสซี่นะครับสองคนนี้ไม่พร้อมนะมองสถานการณ์น่าเป็นห่วงนอกจากนั้นคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่นะครับมักจะเสร็จบาเยิร์นทุกทีสถิติจากบุนเดสเข้าวินเหนือเปเช่ถึงสี่จากห้าครั้งหลังนะครับยืนยันได้เพราะฉะนั้นมองภาพรวมวันนี้ไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับจบแล้วนะครับสามคู่แล้วเรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่เบิร์นลี่นะคู่ที่สองไปที่เอซีมิลานครับคู่สุดท้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกวันนะครับสำหรับใครอยากได้บอลเต็ง วี พี แอดไลน์ที่คุณเห็นมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ